สวัสดีค่ะสาวเดือน ชาแนล จ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือนได้ ตำซั่วค่ะพี่น้องค่ะ ตำซั่ว <laughs> ตำซั่วกับ หมูสามชั้นทอดกรอบค่ะพี่น้องค่ะสาวเดือนเอาไปอบยี่สิบห้านาทีแล้วก็เอามาทอดค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ มีคนขอว่าสาวเดือนหมูสามชั้นนะจ้าหมูสามชั้นค่ะพี่น้องยั่วๆกรอบจริงๆเลยค่ะ กรอบๆเดี๋ยวมาลองเบิ่งว่าสิกรอบอีหลีบ่เนาะพี่น้องเนาะผักก็บ่มีหยังดอกค่ะพี่น้องผักกวางตุ้งและดิด <laughs> กระเจี๊ยบค่ะพี่น้องค่ะอืมบ่ได้ไปร้านไทยเดี๋ยวไปร้านไทยสิแบบเอาแบบแซ่บๆเลยพี่น้องค่ะมักค่ะผักไทย <laughs> ผักฝรั่งก็กินได้อยู่ค่ะแต่มันก็บ่แซ่บคือบักผักบ้านเฮาดอกพี่น้องเอ้ยนี่ อืมเฮ้ยผักกวางตุ้งข้างหลังอืม มาบัดพี่น้องเบาหลายมาพี่น้อง <laughs> แนวแก่ แนวแก้แสบท้อง <laughs> เว้าบ่จบ ข้าวปุ้นตำซั่วข้าวปุ้นใส่ถั่วงอกอืมก็อยากกิน น้ำปลาร้าดำๆนัวๆอืมข้าวปุ้นก่อนเด้อ ถ้ามีใหญ่ตัดสวดๆ อืม ตำแบบบ่ต้องซิม อืม เอาเลยพี่น้อง เน้นแต่เนื้อค่ะ <laughs> เน้นแต่หนัง เอาเนื้อออกพี่น้องบ่มัก เนื้อมันเฮาก็เอาไปทอดพี่น้อง ทอดใส่อันคะน้าค่ะซื้อมาอยู่ มาได้พี่น้องเด้อ แดดดีอยู่จ้ะแต่ว่า บ่ได้ออกไป <laughs> อืม อืม <laughs> กรอบอยู่ค่ะ ครับครับ มาพี่น้อง กรอบ อืม น้ำจั่วเขาก็แซ่บพี่น้อง คำใหญ่เลยค่ะตาสุดๆ อืม แซ่บอ่ะ อืม อืมขออภัยพี่น้อง แซ่บคอตัวบัดพี่น้อง บ่เผ็ดกับบ่แซ่บพี่น้อง มาค่ะ โอ้ย แซ่บ อืม ทรมานจากความเก่าเลยพี่น้อง มันแซ่บเนาะ เนื้อหลายหลายเลยจ้ะหมูนี่ บ่คือหมูบ้านเฮาเนาะ มันก็หนังสิเนาะแซ่บ อืม ซื้อมาโลหนึ่งค่ะอันนี้ครึ่งโลแบ่งกิน กินผู้เดียวนะพี่น้อง อืม หางกระดาษ เอายั่วน้ำปลาแดกกระแซ่บ กรอบ กินเผ็ดๆเอาไปหน่อยแก้หนาว อืม อืม แอบพักไว้ข้างล่าง ผักชีหอมไหมจ๊ะมันดำ มันสับมันเย็นหลายพี่น้อง เย็นหลายกระสับ เน่าก่อนกิน แซ่บหรือเปล่า ตำก็ต้องซิมเลยแซ่บด้วยพี่น้อง สูตรข่อย แซ่บเอานัวเจ้าของ กินรสใดก็ตำนั่นเนาะ รสชาติเจ้าของมัก แม่นบ่จ้ะ มาได้พี่น้อง แซ่บๆนำกัน ก็มีใหญ่ตาสวดๆ คือเก่าค่ะ ไปถามหาคนหน่อย ช่วงนี้นั่งไปโรงเรียนแล้วจ้ะเด้อ อื่นจ้ะเสาร์อาทิตย์ <laughs> หยุด อืม มันมีตลาดนัดตลอด ข้อยก็ลืมข้าแต่เรียนภาษาฝรั่งเศสอยู่เป็นหยัง ปวดหัวเลย ตำซั่วใส่บักถั่วงอก มันแซ่บเข้ากันเลยจ้ะ สาวเดือนมัก อืม อืม คำนี้ไปพี่น้อง คลิปสาวเดือนยาวแล้ว <laughs> แซ่บคักแซ่บแน่ อืม เอาละพี่น้องจ๋าป๊าด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บค่ะเจ้าของทางอ้อมคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะอืมบ่เผ็ดกับบ่แซ่บอีหลีเด้อจ้ะ แกมกับหมูกรอบเบ้ย แซ่บเข้ากันค่ะพี่น้อง เอาละค่ะมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนำได้จ้ะเด้อสาวเดือนก็ขอบคุณทุกการรับชมทุกๆคนที่มาสนับสนุนช่องน้อยๆอย่างสาวเดือนค่ะพี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนเด้อสวัสดีค่ะ